สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มา รู้จักกับนี่ครับ ร้านคูณทรัพย์นะครับ ร้านซ่อมเกียร์อันดับหนึ่งของเมืองชลเลยก็ว่าได้นะครับ รถที่มีปัญหานะครับ มาที่นี่จบ จบทุกรายครับจบทุกราย ก็ลูกค้าสังเกตว่าลูกค้าจะเยอะมาก ลูกค้าก็จะมาจากหลาย ๆ ที่นะครับเพราะว่าชื่อเสียง ด้านการซ่อมเกียร์นะครับผมของช่างดอนครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าช่างดอนอยู่ที่ไหนครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไปหาที่ช่างดอนครับผม อ้าวสวัสดีครับช่างดอนนะครับ อันนี้ช่างดอนนะครับ โอเค อันนี้ช่างดอน กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
เอ่อ เขากัดจับ ให้ลูกค้า
อ๋อ อันนี้ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูว่าร้านของช่างดอนนะครับ เขาจะอ่า ซ่อมอะไรบ้างครับเดี๋ยวก็
มันมีอีกตัวมันก็ไม่ครบอ่ะ
ตอนนี้ช่างดอนก็กำลังยุ่งอยู่นะครับเราสังเกตว่า อะไรมีเยอะนะครับอันนี้สำหรับเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเครื่องทำความสะอาดนะครับ เครื่องทำความสะอาดเอ่อพวก ชุดเกียร์กระปุกเกียร์นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเวลา
ไหน อ่ะ
เดี๋ยวเวเว
เดี๋ยว
เวลายก
เอาเอา ตำแหน่ง ตำแหน่งไหน เอาเดียวกันเอาเดียว เดี๋ยวขาถีบก่อน เดี๋ยวเอาปล่อยให้อาถีบ เออ เอา ยกขึ้นสูงอีกนิดนึงเออ พอแล้วมั้ง เอาไปใส่จานเด็กไป
เนี่ยเดี๋ยวไอ้เวลาเราเรายกยกเกียร์ลงเนี่ยเราทำไง
นะ
ตอนยกเกียร์ลงอ่ะ
ก็ เอาเอา
เอาเพาเนี่ยเอาเพาเพากลางนะ
เอากำลังออกก่อนใช่ใช่เอากลางออกก่อนแล้วก็
เพากลางเออเพากลาง
น็อตรอบ
แล้วก็น็อตรอบ
เอ่อ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาก็เรียกว่าเกียร์เลยเหรอ
อ่าเกียร์เป็นลูก เกียร์ทั้งลูก น็อตรอบออกแล้วก็อุปกรณ์ข้างๆออกให้หมดสวิตช์ไฟสายพวกสวิตช์ไฟลมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้พวกไอ้ไอ้พวกที่ยึดอย่างเงี้ยเอาถอดหมดเลย
เอาออกเสร็จแล้วก็ ใช่ใช่ต้องออกหมดเลยที่ว่ามันติดกับตัวรถตัวกันซีอ่ะ
เออ
อืม
แล้วก็ เอาถ้าเราเอาโฟล์คลิฟต์เข้ามาเนี่ยเราจะอ่ายกลงอ่ะตอนยกลงอ่ะ
ยกง่ายยกง่ายถ้าพวกลิฟต์เข้ามาแต่ถ้าเป็น อย่างเราไม่มีอะไรเลยต้องเกี่ยวแถวคานแต่ว่าเขาไม่ได้ทำทำคานให้เราไง
อ๋อ
เออถ้ามันมีแบบครูเขาทำคานให้เราก็ใช้แบบลอก
อ๋อลอก
ลอกเสาเอา
แล้วเวลาดึงดึงออกเนี่ยดึงยังไงอ่ะ
ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งไม่ตรงมันก็จะเหวี่ยงออกเอง
อ๋อ
ถ้าอยู่ในตำแหน่งตรงมันก็
แล้วก็ลอกดันออก
ดันออก
อ๋อ
อาใส่น็อตเบอร์สิบสองด้วยว่าเออ อ่าอ่ายึดจะได้ปั่นปั่นปั่นลองเกียร์ดู
อันนี้อาการของคันนี้เป็นอาการยังไง
เคสเคสนี้อาการเอ่อหอนโลหอน
หอน
หอนดังหอนดัง
อ๋อ
ลูกค้าเอามา ซ่อม อาการ โลหอน
เขาเรียกว่าโล
อ่าห้องห้องห้อง low low high แต่ว่าเคสนี้ห้อง
อ๋อโลไฮ
low หอน
อืม
หอนดัง
โอเค
เลยเอามา แก้ไข โดยไม่ต้องยกเกียร์ลง
โอ้อันนี้ไม่ต้องยกเกียร์ลงเหรอ
ไม่ต้องยกเกียร์ลงถ้าเคสเกียร์หลุดเกียร์อะไรต้องยกเกียร์ลง
อ๋อ
อันนี้มันเป็นแค่อาการดังหอนเฉยๆถอดถอดถอดแล้วประกอบในตัวรถได้เลย
เราสามารถอ่าถอดซ่อมตรงนี้ได้เลย อ๋อ สุดยอด
เอาบล็อกยิงอยู่ว่ายิงแค่ปึ๊กปึ๊กสองทีก็พอแล้ว แล้วให้พี่เขาติดเครื่องดู ลอง test ก่อน ค่อยใส่ยอยแล้ววิ่งลองดูอีกรอบนึง อ่ายิงยิงแค่ ไม่ต้องแน่นไอ มันแค่น็อตเบอร์สิบสองเองฝั่งตรงข้ามดิ มีอีกตัวหนึ่ง เราอย่ายิงข้างเดียวเดี๋ยวมัน บิดมัน อ่ะลองหมุนดูดิมันมีเสียงไหม น่ะเห็นไหมเสียงสีน่ะเห็นไหม สีตรงไหน อ่ะดัดดัดให้มันอย่าให้มันมีเสียง มีไหม อย่าไปงัดแรงอ่ะมันงัดแรงมันบางมันก็เบียดกัน ค่อยๆนี่ไป หายไหม หายแล้ว อ่ะโอเคให้พี่เขาสตาร์ทลองเครื่องได้เลย
อันนี้อันนี้เราประกอบแล้วอันนี้ก็จะ test ใช่ไหม
อ่ะ test ก่อน
จะ test แล้ว เวลา test แล้วดูอย่างนี้เลยใช่ไหม ไม่
ก็ปั่นเลยเพราะว่าเรายังไม่ใส่ยอยเพราะ
เหรอ
รถรถมันก็ไม่วิ่งหรอก
อ๋อ ถ้ามันหอนจะดังอย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอ
เออมันจะคาง เสียงเสียงมันจะต้องเวลารอรอบต่ำๆมันจะ งอนเลย
เหรอ อันนี้หายไหม
มันอ่าลองอย่างนี้มันไม่ค่อยรู้หรอกมันต้องไอ้นี่ไงไอ้วิ่ง
ต้องวิ่ง
ต้องใส่ยอยเพราะยอยมันเป็นตัวฉุด พวกส่วนท้าย
อ่า
แต่อันนี้เราเราลอง test เฉยๆว่ามันมีผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าเราจะได้แก้ไขได้
อ่า
แต่อย่างนี้ก็ถือว่าเงียบ แต่ก็ยังไม่ไม่ฟันธงสักเท่าไหร่ก็ มี ส่วนท้ายติดส่วนท้าย
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ถ้าถ้าโอเค test ลองเสร็จก็ใส่ยอยแล้วก็ลองรอบหนึ่งถ้าโอเคผ่านก็ปล่อยงาน
อ๋อ อันนี้พอเราใส่ทยอยเสร็จแล้วเราก็จะ
อ่า
test test วิ่งก่อนนะ
test วิ่งรอบรอบ
test อ่าถ้าถ้ามันมันไม่ดังแล้วมันมันปกติแล้วเราก็ส่งงานได้ นะ ใจเลย
เครื่องไหมพี่ มาใส่ยอย
อันนี้ใช่ไหมเขาเรียกยอย
ใช่
เขาไม่ได้เรียกเพาเหรอ
ไอ เรียกได้เหมือนกัน
เหรอ
พอกำลังยอย ยอยปั่นดำพอกำลังปั่นดำ
ยอยปันดำ
อืม
อืม แล้วคำว่าลูฮานเมื่อกี้ได้ยินคำว่าลูฮานลูฮานคืออะไร
โลโลไฮ
อ๋อลูไฮ
โลไฮโลโลคือว่ารอบรอบที่มันช้าจัด
อ๋อ
ที่ว่าเวลาเรา วิ่งดินวิ่งบ่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือว่าติดหลุมติดทรายติดอะไร
อืม
มันใช้รอบช้า
แล้วลูไฮกับกลับกลับกันคืออะไรนะ
ๆ low high กลับกันก็คือว่าเราสลับสายผิดไง <laughs> อืม
อ๋อ อันนี้สลับสายใหม่
อืมพอเพราะ คนขับเขารู้ไง
อ่า
รู้ว่ารอบเร็วรอบช้า
อ่า
อืมเขาก็จะแจ้งเรา
อ่า
เพียงแค่สับสายลมผิดมันก็
อ๋อเปลี่ยนแล้ว
รอบก็เปลี่ยนแล้ว
อืม
แต่ถ้าสับรางสับสับรางผิดนี่งานเข้าเลยนะ
งานเข้านะ เมื่อกี้โดนแล้วหนึ่งดอก
<laughs> โดนไปแล้วดอกหนึ่ง
นะ
เฮ้ยตายตายตาย
อันนี้พอพอพอลองใส่ยอยยอยยดำแล้วก็จะลองลองปั่นดูใช่ไหมแล้วว่าลองยกดำขึ้นลง
เดี๋ยวเว อ๋อไม่ต้องลองเพราะว่าตัวนี้มัน ใช้งานได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็คือว่าถ้าเราจะเอาลงเราจะเอาขึ้นต้องมีตัวนี้ตัวยอยตัวนี้เพื่อที่จะปั่น ปั่นตัว control เนี่ย
อืม
ไปสั่งสั่งตัวกระบอก
เออ
ถ้าไม่มีตัวนี้มันก็สั่งงานไม่ได้มันก็ยกขึ้นไม่ได้
นี่จะใส่ยอยใช่ไหม
อืมใส่ยอยพอค่ะ ว่า เอาเอาตัวออกก่อน เออ
คุยบ้านนู้นอ่ะ ไปอ่ะ ไม่อ่ะอ่าจะไปจะได้ไปไปก็ไม่กินอะไรไม่เงี้ย
เดี๋ยว หมุนก่อน
นี่ที่บ้านเนี้ย เอ้ ดำโทรบอกเจ๊ซื้อนั่นไหน ผัดพริกแกงหนูอ่ะไอ้เครื่องผัดพริกแกงอ่ะ พ่อหนูอ่ะ แล้วก็ผัดกะเพราไปนี่อ่ะ
ตรงไหมวะ
ตรงแล้วได้เข้าไป
เครื่องผัดพริกแกงหนูเนี่ย
เอาดันมาเลย
อันนี้จะลงใช่ไหม เคลียร์งานเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะจะเป็นการเทสแล้วนะครับ
ติดเครื่องเลย ตอน เดินหน้าหน่อยนะ เห็นหรือเปล่าเดินเปลี่ยนเป็นนะ
อันนี้จะไปไปเทสรถใช่เปล่า
เลยออกแล้วออกแล้วไปเลย เลย ไปเลยไปเลย
อันนี้ก็จะลองเอารถไปวิ่งจริงนะครับผม
ไม่ถอดรองเท้าไงไม่ถอดรองเท้าไง
อันนี้อันนี้คือถังอะไรดอน
เอ่อน้ำยาล้างเครื่อง
น้ำยาล้างเครื่อง
ล้างเกียร์ล้างเกียร์ก็ได้เครื่องก็ได้
ล้างเกียร์ อ๋อ
มันมีน้ำยาส่วนผสมของมัน ใช้ความร้อนฉีดแล้วก็ล้างบนล่าง ซ้ายขวา
อันนี้พวกคราบเขม่า
เหมือนคล้ายๆห้องอบอ่ะ
อ๋อ
คราบเขม่า
คราบเขม่าพวกนี้ออกหมดเลย
ใช่มันจะแห้งแล้วก็ไม่เป็นสนิมเพราะมันเป็นน้ำยาพิเศษ
อืม เออ
สิบห้าวันอาจจะล้างทีถ้าเราทำงานหนักอาจจะน้อยกว่านี้
อืม
เพราะหมดแล้วแต่หน้างาน
แล้วน้ำยาใช้น้ำยาตัวไหนมาดู
นี่น้ำยา
โอ้โห เป็นน้ำเหรอ
มันจะคล้ายๆเหมือนผงผงซักฟอก แต่แต่ไม่มีไม่มีผลเกี่ยวกับร่างกาย
อ๋อ
คล้ายๆเหมือนผงซักฟอกไม่
โซดาไฟไหม ใช่ไหม
ไม่มีผลเกี่ยวกับอ่า ทางร่างกายเราไม่แพ้ไม่
อืมเราไม่แพ้
อืม
มันไม่กัดแขนขา
ไม่ ไม่กัดแขนขาไม่ไม่มีเหมือนคล้ายๆพวกกรดอะไรไม่ใช่
กันไม่กันมือ อ๋อใช้ล้างมือได้ไหม
เป็นน้ำยา ได้แต่ว่าเขาไม่ไม่นิยมใช้
อ๋อล้างมือได้ ไม่นิยม
อืม ไม่นิยม
มันแพงเนาะเป็นหมื่นเนาะ
ถังหนึ่งก็ประมาณหมื่นแต่ก่อนเก้าพันบาท
เออ
แต่เดี๋ยวนี้มันขึ้นราคา แล้วก็ต้องใช้ของบริษัทเขาด้วยนะ
ก็ เออ โอ้ย อะไรเพียบเลย แล้วจะถ่ายยังไงวะเนี่ยดูดิ อะไรเยอะมาก มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
อ่า
อยากได้อะไรได้หมดดู <laughs> เต็มเลยอ่ะโอ้โหดูดู ดูว่า เยอะมากอะไร จบแน่นอนมาที่นี่ ร้านคูณทรัพย์นะ ช่างดอนช่างดอน
แต่ตอนนี้เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วนะซ่อมทั้งวันอ่ะลูกลูกลูกค้าเยอะ
<laughs> ทั้งวัน
ลูกค้าเยอะ
ทั้งวันเหนื่อยแล้ว
วันนี้ส่งกี่ลูกสองสาม
อันนี้สองคันกับอีก หนึ่งลูก
อ๋อสองคันกับอีกหนึ่งลูกอ๋อจบจบจบทุกทุกงานครับผมมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน โดยช่างดอนนะครับ